สวัสดีครับ อยู่กับร้าน MICKEY STORE นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยน ไอ ดี Rockstar นะครับสำหรับคนที่เข้าไม่ได้นะครับ ใส่ Rockstar ที่สมัครมาใหม่แล้วขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะครับ แบบนี้เลยอ่าวันนี้ก็จะมาสอนแก้ไขนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนออกจาก Rockstar เก่าด้วยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ อ่ะขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนไปที่รูปแว่นนะครับ แล้วก็พิมพ์ตามผมเลย อ่ะพิมพ์ตามนี้นะครับ แล้วก็กด enter ไปได้เลยนะครับ อ่ะให้ทุกคนมาเลื่อนหาไฟล์นี้นะครับ Digital นะครับ Enigment นะครับ ให้ทุกคนกดลบไปได้เลยนะครับ อ่ะกด delete ไปเลยนะครับ อ่ะจากนั้นนะครับ เปิด FiveM ขึ้นมานะครับ มันก็จะให้เราใส่อีเมล Rockstar ใหม่แล้วนะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับวิธีแก้นะครับ หรือวิธีเปลี่ยน ไอ ดี Rockstar นะครับ อ่า นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้ทุกคนไปเอา ไอ ดี Rockstar มาใส่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี ไอ ดี Rockstar นะครับ ก็สามารถมาสั่งซื้อหน้าเว็บไซต์ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะสั่งซื้อหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วไปใส่นะครับ กดสั่งซื้อไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์เว็บไซต์ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อ่ะ เราได้มาแล้วนะครับ Rockstar กดดูข้อมูลไปได้เลยนะครับ อ่ะ กด copy มาเลยนะครับ กดวางนะครับ ให้ทุกคนเช็คด้วยนะครับ เว้นวรรคว่ามีเว้นวรรคหรือเปล่านะครับ ไม่งั้นจะเข้าไม่ได้นะครับ กด sign in ไปได้เลยครับ อ่ะ ติดโค้ดนะครับ ก็มาเอาโค้ดที่เว็บเมลได้เลยนะครับ แล้วก็เอา ไอ ดี Rockstar มาใส่นะครับ Copy มาเลยนะครับ อ่ะเราก็จะได้โค้ดมานะครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยนะครับ Copy มาเลยนะครับ แล้วก็กดวางไปเลยนะครับ กด Submit ไปได้เลยนะครับ แล้วก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนก็จะสามารถเข้าเล่น FiveM ได้แล้วนะครับ ก็วิธีเปลี่ยน ไอ ดี Rockstar ก็ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ